อาร์เน่อ สล็อตกุนซือลิเวอร์พูลยอมรับว่าการได้พาทีมเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศคาราบาวคัพเป็นเรื่องที่พิเศษสุดๆแต่ก็เตือนลูกทีมว่างานหนักยังไม่จบเพราะด่านสุดท้ายที่เวมบลีย์จะเป็นบททดสอบสำคัญของพวกเขา หงแดงเพิ่งสร้างผลงานสุดยอดเปิดบ้านถล่มสเปอร์ สี่ต่อศูนย์ ในรอบรองชนะเลิศนัดสองพลิกสถานการณ์จากที่แพ้มาก่อน ศูนย์ต่อหนึ่ง จนผ่านเข้าชิงชนะเลิศได้สำเร็จซึ่งสล็อตก็จะได้พาทีมลุ้นแชมป์แรกของเขากับสโมสรในวันที่ สิบหก มีนาคมนี้ สล็อตเปิดใจหลังเกมว่าแน่นอนว่ามันเป็นเรื่องพิเศษมากที่จะได้ไปเล่นที่เวมบลีย์เพราะผมรู้ดีว่ามันเป็นสนามที่ยิ่งใหญ่แค่ไหนแต่สุดท้ายแล้วบรรยากาศที่พิเศษจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อคุณคว้าแชมป์ได้เรารู้ดีว่านัดชิงจะเป็นเกมที่ยากเพราะนิวคาสเซิลเป็นทีมที่แข็งแกร่งสุดๆการเข้าถึงรอบชิงมันเป็นเรื่องที่ดีอยู่แล้วเราพยายามปรับปรุงทีมทุกวันนักเตะทุกคนทำงานหนักเพื่อพัฒนาตัวเองแต่เป้าหมายที่แท้จริงของเราไม่ใช่แค่เข้าชิงแต่คือการคว้าแชมป์ให้ได้ ผมคิดว่าเรามีค่ำคืนที่ยอดเยี่ยมมาแล้วหลายครั้งกับการทำงานที่นี่แต่การได้ไปถึงรอบชิงชนะเลิศมันควรเป็นช่วงเวลาที่พิเศษสุดๆและถ้าคิดในมุมนั้นคืนนี้ก็คงเป็นหนึ่งในค่ำคืนที่พิเศษที่สุดของเราเลยก็ว่าได้ สิบหก มีนาคมนี้ลิเวอร์พูลพบนิวคาสเซิลที่เวมบลีย์แฟนหงส์เตรียมตัวลุ้นแชมป์กันได้เลย แฟนๆลิเวอร์พูลมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้างคอมเมนต์บอกกันด้วยนะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปจนจบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พวกเราด้วยนะขอบคุณค่ะ